ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหาร และโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยนะคะ ท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินการดานะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของเอ่อสถาบันนะคะ สถาบันกุมารเวชศาสตร์ของทางสหรัฐอเมริกานะคะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารฮอทดอกอะค่ะนะคะ ว่าถ้าทานไปนานๆแล้วเนี่ยจะมีอันตรายทั้งเด็กและผู้ใหญ่สาเหตุจริงๆเพราะอะไรคะ
คือฮอทดอกเนี่ยนะคะ มันเป็นเนื้อที่เขานำมาจากโรงฆ่าสัตว์นะคะ จะพูดถึงว่ามันเป็นเนื้อส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งเขากองอยู่ที่พื้น
ค่ะ
นะคะ ตรงเนื้อส่วนที่เหลือที่เขาไม่ได้ใช้แล้วทิ้งแล้ว มันก็จะประกอบด้วยกีบของสัตว์กระดูก แล้วก็ตรงส่วนหู ตรงส่วนสันจมูก แล้วก็ส่วนที่เหลืออื่นๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็นำมาบด เมื่อนำมาบดแล้วเนี่ยเขาก็นำมาผสมกับผงชูรส ที่เราเรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ นอกจากผสมพวกนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าในเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเรามันจะประกอบด้วยยาปฏิชีวนะเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าไอ้สัตว์ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดโรค
ค่ะ
เพราะนั้นเขาต้องใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อโรค เพราะนั้นจะพูดถึงว่าไอ้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมันจะมีพวกยาปฏิชีวนะเนี่ยมากที่สุดในโลกก็ได้
ค่ะ
เพราะนั้นลองคิดดูแล้วกันว่าเรากินยาปฏิชีวนะหลายขนาดเข้าไป ซึ่งมันอยู่ในเนื้อสัตว์ แล้วพวกเนื้อสัตว์ที่นำมาบดเนี่ยเขาก็จะขึ้นป้ายนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นเนื้อเนื้อวัวแท้ที่ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pure beef แต่บางทีเนี่ยเขาก็ทำมาจากไก่งวงเขาก็จะขึ้นป้ายว่าเป็นไก่งวงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรสเนี่ยเวลาที่สัตว์มันกินเข้าไปเนี่ยเราก็ใส่ผงชูรสด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันทำให้สัตว์ในอ้วน
อ๋อค่ะ
นะคะในอาหารสัตว์เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราคนเราเนี่ยกินพวกผงชูรสพวกนี้เข้าไปก็อ้วนมาก
มากๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเป็นประจำเลยเนี่ยเราก็จะอ้วน นอกจากความอ้วนแล้วเราก็จะเกิดการดื้อยา พอเวลาไม่สบายเนี่ยมีการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดต่างๆเนี่ยแทนที่เราจะกินยาประเภทที่ว่ากินแล้วหายพวกอ่อนๆนะคะไม่เราต้องใช้ยาแรง ต้องใช้ยาปฏิชีวนะที่แรงขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าแบคทีเรียมันดื้อยา
ค่ะ
นอกจากอ้วนเด็กอ้วนสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ยังติดเชื้อง่ายด้วย เป็นจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ
แสดงว่าร่างกายเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนกับที่เขาทำทานอาหารปกติที่ไม่ได้แปรรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยว่าเราไม่ควรจะให้เด็กเนี่ยกินฮอทดอกและอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะ
ค่อน
กินอาหารประเภทนี้เป็นมื้อค่ำคือกินมื้อค่ำเพราะว่ามันอิ่มมันเราหิวมาใช่ไหมคะเรากินมื้อค่ำ
ค่ะ สะดวกดีค่ะสะดวกด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเอตรงฮอทดอกเนี่ยมันจะไปรบกวนระบบประสาท พอไปรบกวนระบบประสาทเนี่ยเราก็จะนอนไม่หลับ
ค่ะ
แทนที่จะนอนหลับสบายนะคะมันไปรบกวนระบบประสาททำให้มีการหลั่งสารเมลาโทนินออกมาน้อยลงก็จะนอนไม่หลับไอสารแห่งความสุขแทนที่มันจะออกมาเยอะๆก็ออกมาไม่ได้ก็นอนไม่หลับกลายเป็นโรคนอนไม่หลับขึ้นมาอีกโรคหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะพบในผู้สูงอายุ ค่ะ
อันตรายน่ากลัวมากๆเลยคุณหมอจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยอาหารสำเร็จรูปชนิดแบบนี้จะมีเยอะมากๆจริงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องแฟชั่นด้วยอย่างหนึ่งนะคะจริงๆอาหารในบ้านเราซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ต้องแปรรูปซึ่งหาทานได้ง่ายราคาก็น่าจะถูกกว่านะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มีขายน่าจะให้แนะนำท่านผู้ชมนิดนึงว่าน่าจะให้ลูกหลานได้ฝึกทานของที่
ค่ะ
สดๆที่มาจาก บ้านเราอะนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปนะคะไปเข้าสู่ช่วงของอาหารกันค่ะอาหารครัวฮาลาลนะคะ